พาสายวิ่งไปขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราส่งให้ยาวๆเลยนะครับไม้สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ นะยังไปเรื่อยเลยนะครับยังไปอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวผมเซต หาตัวแล้วผมจะวัดเลยนะครับ
ครับก็สวัสดีนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สาทรฟิชชิ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะ พาทุกท่านนะครับมาตกปลากันในแบบ Texas Rig นะครับ ก็ หมายนี้นะครับก็เป็น หมาย มหาชนครับมีคนมาตกเยอะทีเดียว เดี๋ยววันนี้ก็จะลอง ใช้การตกปลาแบบ Texas Rig นะครับ การตกปลาแบบ Texas Rig เนี่ยก็ เป็นการตกปลาโดยใช้เหยื่อยางนะครับใช้เหยื่อยางแล้วก็ใส่ตะกั่วเข้าไปหน้าสายนะครับแล้วก็ เป็นงานใต้น้ำนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันสิครับว่าจะได้ผลเป็นยังไงบ้างครับ ในจังหวะการลากเหยื่อเนี่ยนะครับก็ จริงๆแล้วก็มีวิธีที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับนักตกปลาแต่ละท่านนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นกอกลับอย่างเดียวนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะมีเจิกเจิกนะครับหรือว่าเคาะเคาะกระตุกกระตุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการ ทรงจินตนาการนะครับสู่ปลายสายนะครับให้ตัวเหยื่อนั้น ให้จินตนาการว่าเหมือนเหยื่อเราเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่กำลังวิ่งอยู่ใต้น้ำนะครับ
น่าจะเป็นปลานะครับตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวปล่อยให้เขา ส่งสายไปเลยนะครับ ให้เขาลากไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวเซตหาตัวแล้วก็เดี๋ยววัดเลยนะครับ
มาแล้วนะครับตัวแรกนะครับ
แต้มแรกนะครับมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นปลาช่อน ไซส์กลางๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้กิน เป็นซิลพิวนะครับเป็นซิลพิวแล้วก็ กับตัวเบ็ด 1O นะครับตกแบบ Texas Rig นะครับใช้ตะกั่วของ ตัวนี้นะครับตะกั่วของ Decoy นะครับเป็นตะกั่วสีดำนะครับตัวนี้ นะฮะ โอเคใช้ได้เลยนะครับ
มาทีนี้นะครับมาเริ่มใหม่กันนะครับ ลองมาดูซิว่าจะได้ตัวที่2ไหมนะครับ ก็ยังเป็นการตกปลาแบบ Texas Rig อยู่นะครับ ผมก็ขยับมาอีกนิดนึงนะครับก็ ลองตีไปทางด้านซ้ายนะครับ
มาครับปลากัดแล้วนะครับ แต่พาสายผมไปไหนไม่รู้นะครับตอนนี้ โอ้โหเข้ากอแล้วครับ ผมวัดเลยแล้วกัน
ไม้นี้ก็เรียกว่าแห้วนะครับ ไม่เป็นไรครับลองใหม่นะครับ ลองตีไปย้ำบริเวณจุดเดิมนะครับ
ปล่อยให้จมตกพื้นเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอให้ วงน้ำมันหายไปสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเราค่อย กอกลับมาช้าๆนะครับ การตกด้วยเหยื่อยางนะครับเราต้องใช้จินตนาการนิดหนึ่งนะครับ เราต้องคอย เช็คสภาพเหยื่อเราด้วยนะ
เนี่ยครับลองเปลี่ยนจังหวะดูบ้างนะครับ กระตุกปึ๊กปึ๊กนะครับหรือว่าลากยาวปึ๊กแบบนี้นะครับ ลองเปลี่ยนจังหวะดูบ้างนะครับปลากินจังหวะไหนนะครับให้จำไว้ให้ดีนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมจะลองเปลี่ยนวิธีการตกจาก Texas Rig งานใต้น้ำนะครับเปลี่ยนเป็น No Sinker Rig บ้างนะครับ การตกปลาแบบ No Sinker Rig เนี่ยนะครับก็จะเป็นการตกปลาที่ ใช้เหยื่อยางเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเหยื่อตัวเบ็ดตัวนะครับก็ตีบนผิวน้ำเหมือนกบยางทั่วไปได้เลยนะครับ ผมก็จะเลือกตีขึ้นฝั่งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเคาะลงมาให้เสมือนว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่อยู่ บนบกนะครับ แล้วก็จะลงบนผิวน้ำนะครับ พวกปลาล่าเหยื่อเนี่ยจะจ้องมากเลยนะครับ ลองตีย้ำๆไปจุดที่คิดว่ามีปลาเรื่อยๆดูนะครับ จังหวะนี้เลยครับ
กัดครับแต่ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ ดูครับ ไซส์ดีครับตัวนี้ครับ โอ้สลัดต้นหางขาดไปเลยครับ นี่ครับ ประมาณสัก ครึ่งโลได้นะฮะตัวนี้ เป็นปลาช่อนนะครับ กัดเป็นสลาตันนะครับสลาตัน M7 นะครับนี่ฮะ เยี่ยมเลยนะครับ
ลักษณะหมายแบบนี้นะครับ ผมก็จะลองเลือกเป็นผิวน้ำดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ใต้น้ำเนี่ยมันก็อาจจะไปเกี่ยวกับผักเกี่ยวกับสวะใต้น้ำได้นะครับ เพราะนั้น ผิวน้ำน่าจะดีกว่านะครับตรงนี้
ได้อะไรมาครับ
เนี่ยครับอย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าตรงนี้ สวะใต้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับปลากัดครับ แต่ว่าพาไปพันกับต้นไม้นะครับ ลองกลับมาเป็น Texas Rig กันดูบ้างนะครับ ใต้น้ำยามเย็นนะครับ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง เป็น Texas Rig ดูนะครับ
ปลาหรือเปล่าครับโอเคน่าจะเป็นปลานะครับพาสายวิ่งไปขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราส่งให้ยาวๆเลยนะครับไม้สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ นะยังไปเรื่อยเลยนะครับยังไปอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวผมเสร็จ หาตัวแล้วผมจะวัดเลยนะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ เป็นช่อนเล็กนะครับไม่ใหญ่มากนะครับ โอเคครับ
เหยื่อที่ผมใช้กับ Texas Rig ในคลิปนี้นะครับผมก็ใช้เป็นเหยื่อ ซิลพิวนะครับจากชงทุกคลิป ทุกไม้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราลองมาตกแบบ Texas Rig กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับยามเย็นก่อนมืดนะครับว่าจะโดนไหมนะฮะ
มันกัดใกล้ๆตรงนี้ครับไม่รู้ว่า ตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะครับพาสายออกไปแล้วนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ส่งสายยาวๆเลยนะครับ ไปอีกไหมไปอีกไหม โอเคเดี๋ยวเราเซตหาตัวละวัดเลยนะครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น เบ็ดง้างเลยครับตัวนี้
ปิดท้ายของวันนี้นะครับผมจะลองเป็น no sinker rig อีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเห็นปลาขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวลองจัดผิวน้ำอีกไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ แต้มสุดท้ายนะครับ
ก่อนมืดนะครับได้อีกตัวนึงนะครับ ครับก็จบทริปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ก็ได้มาทั้งหมด 4 แต้มนะครับ เนี่ยฮะเป็นช่อนนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับ2ตัวแล้วก็มีตัว ไซส์กลางๆประมาณอีก2ตัวนะครับวันนี้นะครับได้มาจากเป็น Texas Rig นะครับ Texas Rig วันนี้ใช้เป็นเหยื่อตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับสำหรับ Texas Rig ใช้เป็น ซิลพิวนะครับซิลพิวจากชงนะครับแล้วก็ เข้ากับตะกั่วดำตัวนี้ครับตะกั่วดำตัวนี้จาก Decoy นะครับตัวนี้ ไม่ลอกนะครับแล้วก็ใส่เข้ากับลูกปัดนะครับลูกปัดตัวนี้ก็เล็กเข้ากับ ตะกั่วพอดีนะครับแล้วก็ ใช้กับตัวเบ็ดชงนะครับขนาด 1O นะครับ 1/0 นะครับ ใช้กับ ปลาซิลพิวนะครับเบอร์ M1 นะครับวันนี้เทคนิคการตีนะครับก็ตีไปแล้วนะครับรอให้วงน้ำหายสักนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับสร้าง action นะครับหรือว่ากอกลับมาก็ได้นะครับก็แนว Texas Rig ทั่วไปนะครับวันนี้คันที่ใช้นะครับก็เป็นคันจาก Browning นะครับ Browning Wizard นะครับก็วันนี้จับคู่กับรอก Shimano ไซอัสนะครับ151นะครับส่วนคัน spin นะครับวันนี้จะใช้กับผิวน้ำนะครับก็ได้มา1ตัวนะครับผิวน้ำก็ได้จากวิธีการ no sinker นะครับก็คือใช้เป็นสลาตันนะครับเบอร์ M7 นะครับแต่ว่ากระเด็นหายไปแล้ว นะครับคันที่ใช้นะครับเป็นคันจาก King Cobra นะครับ King Cobra ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น GT Pro นะครับเวท 87 นะครับตัวนี้จับคู่กับ Daiwa Red Rose นะครับสีทองนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ได้จากเหยื่อยางทั้งคู่นะครับเป็น No Sinker Rig กับ Texas Rig นะครับ ก็ใช้เป็นตะกั่ว5 กรัมนะครับของ Decoy ก็เรียกว่าได้ผลเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็เป็น 4 แต้มนะครับ ที่สำคัญวันนี้นะครับเหยื่อชงทำงานได้ดีมากนะครับทั้งผิวน้ำแล้วก็ใต้น้ำเลย นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะ ได้ ชุดอุปกรณ์ชุดนี้นะครับแบบที่ผมใช้นะครับในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะนำคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาเกี่ยวกับการตกปลาดีๆแบบนี้นะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ